อ้าวกราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม GTA San Andreas Real Life อีกแล้วนะครับผมอยู่ในช่อง Morgan Channel นะฮะ สำหรับวันนี้เราก็จะพาเจ้าโจนะไปซื้อรถกระบะมือสองกันนะผมไป เราจะพาเจ้าโจไปซื้อกระบะมือสองกัน เราต้องเอาอะไรไปเราเอามอไซค์ไปไหมหรือว่า ไอ้นี่ดี เราเอามอไซค์ไปก็ได้นะผม วันนี้มิวก็ไม่อยู่อีกแล้วนะไปทำงานโอเค เราจะไปซื้อกระบะมาอวดเมียกันนะ ไป เอามอไซค์ไปเนี่ยแหละ โอเค เราไปซื้อกระบะมือสอง ไปทางนี้ก็ได้มะ มาหน้าผม เจ้าโจคนหล่อของเรานะหน้าตาไม่เดิมอีกต่อไปแล้ว หน้าตาหล่อยิ่งกว่าเดิมทำไมในเมืองเขาขับรถมอเตอร์ไซค์แปลกๆทั้งนั้นเลยเนาะ มอเตอร์ไซค์เจ๋งๆทั้งนั้นเลยเนาะ ไปเลย ตั้งใหม่ก่อนโอเคเรียบร้อย โอ้ รถบินรถบินอ้าโคตรเฟี้ยว เราลงทางไหนดี งั้นเราลัดลงไปเลย โอ้โอ้โอ้เอ้ยเริ่มไม่เป็นแล้วไรละ ถ้าผมพูดไว้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไปแล้วเราจะไปซื้อรถกันนะฮะ รถมือสองเนี่ยแหละเพราะว่า เราเอามาประทังชีวิตได้ก่อนนะแม่ผ่านไฟแดงเริ่มไม่เป็นแล้วไรละ ตรงนี้ไม่มีไฟแดงอ่ะจอดหน่อยก็ได้อ่ะ มันจะได้แบบสมจริงเนาะมันจะได้แบบเหมือนชีวิตจริงเนาะ จอดจอดจอด จอดหน่อยจอดหน่อย อ้าว อ้าวพี่หวัดดีหวัดดีน้อง แถวเนี้ยถิ่นพี่นะเว้ยอย่ามาทำท่ากวนตีนนะ ขอโทษครับพี่ ไปไฟเขียว ไปกันเลยละกัน รู้สึกว่าบ้านเขานี่จะอยู่แถวนี้นะ แล้วก็ เราเลี้ยวไปทางไหนเราต้องเลี้ยวไปทางนู้นเลี้ยวทางซ้ายนะ ไป ทางนี้จำได้จำได้แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้เลย ถ้าใครจำได้นะถ้าใครได้ดูตอนแรกกันนะเนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ยแหละที่มันสั่ง ไอ้เนี่ย อะไรวะที่มันสั่งอาหารแล้วแม่งไม่รับอะไอ้ห่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวมากระทืบแน่ตอนต่อไป โอ้ยโทษครับ นี่รู้สึกว่าบ้านเขาจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปเลย เอ้าอยู่ไหนวะ นี่อยู่ตรงนี้มั้ง โอเคจอด โอเคเดี๋ยวเราเรียกเขากันนะฮะผม ให้เขาแบบเอารถมาให้เราดูนะ โอเค พี่ครับผมจะมาซื้อรถเนี่ยที่เราคุยกันไว้อะครับรถกระบะมือสองอะที่ผมจะซื้ออะพี่ออกมาคุยกับผมเลยครับ ครับ เอ้าว่าไงน้องน้องที่แม้ที่จะมาซื้อรถกระบะของพี่อะไปเดี๋ยวพี่พาไปดูนะน้องโอเคไหม ได้เลยครับพี่เดี๋ยวถ้างั้นพี่เดี๋ยวพี่พาผมไปดูหน่อยนะฮะ
ได้เลยน้อง
ไปพี่พาผมไปดูหน่อย
มาน้องตามพี่มา
อ้าวพี่ก็เดินนำผมดิ
เออถ้างั้นน้องน้องเดินนำหน้าพี่ไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่เดินตามเดี๋ยวพี่บอกไอ้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ได้ครับพี่ พี่จอดรถไว้ที่อื่นใช่ไหมแต่อันนี้เป็นบ้านพี่หมดเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่น้องใช่น้อง เนี่ยมันก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะน้องน้องก็เดินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็เจอเอง
โอเคครับ พี่รีบเดินตามผมมาดิ
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถแล้วนะน้องเดี๋ยวก็เจอรถเองเนาะ
ครับพี่
เนี่ยนี่ไงน้องรถเนี่ย
โอ้พี่ เนี่ยนะรถมือสองขายกี่บาทเนี่ย
ขายแค่
อ่ะ300,000
ก็พอแล้วน้อง
โอ้พี่ขายถูกจังรถเฟี้ยวด้วย โอ้เจ๋งไปเลยพี่
เออน้องชอบใช่ไหมล่ะถ้าน้องชอบน้องก็ เออถ้างั้นพี่คิดแค่อ่ะแค่150,000ก็พอละอ่ะ คิด150,000พอ
โอ้โอ้ขอบคุณครับพี่
มางั้นจ่ายตังค์เลยก็ได้นะน้อง
อ่ะพี่ผมจ่ายให้เลยนะ
อ่าได้เลย อืม โอเคน้องถ้างั้นน้องก็โชคดีนะได้รถแล้วเนาะ
เออพี่เนี่ยรถเจ๋งมากเลยนะโอ้โหนี่ครับนี่ก็เป็นรถมือสองนะที่เจะโจซื้อเองเนาะ
โอเค ถ้างั้นพี่ก็ต้องขอตัวก่อนนะน้อง
ได้เลยครับพี่ถ้างั้นผมขอถ่ายรูปหน้าปกก่อนนะ ขอถ่าย ผมขอถ่ายหน้าปกก่อน แป๊บหนึ่ง ถ่ายหน้าปกแป๊บหนึ่งนะพี่ อย่ายืนบังดิเฮ้ย อย่ายืนบัง โอเค ถ่ายรูปหน้าปกแล้วพี่ เอา
เออโชคดีนะน้อง
ครับพี่ครับพี่ โอเคเราไปกันเลย เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ลงไป อะไรของพี่เนี่ย
เออขอโทษครับพี่รักรถคันนี้มากเลยอ่ะพี่ขอนั่งเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ได้เลยพี่ได้เลยพี่
เออเมื่อกี้พี่ก็นั่งไปแล้วไงขอบคุณมากเลยนะน้องที่มาซื้อรถพี่เนี่ย
ครับ ไปกันครับผมดูดิโอ้โหรถเฟี้ยวมากนะฮะผมดูดิ รถโคตรเจ๋งอะแป๊บตั้งไมค์ก่อน โอเคครับ ไปกันต่อ ไปเดี๋ยวเราเอารถไปลองที่ไอ้นี่กันดีกว่านะเขาเรียกว่าตรงไหนอะ โอ้ยรถชน จะมาเบียดรถใหม่กูทำไม ไปย้อนไปเลยแล้วกันไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรอะแซงเออ เราไปไอ้นี่กันนะฮะผม ไปลองรถกัน
ทางไหนครับ
โอ้เริ่มไม่เป็นแล้วไลฟ์แล้วฮะ เขาขายราคาถูกนะ พี่คนเมื่อกี้เขาขายผมแค่150,000เองเนาะดูดิรถขับได้ดีด้วยโอ้ยรถ drift อย่า drift ดิเฮ้ยกูเพิ่งซื้อมาเอง เฮ้ยแต่รถคันนี้มันเร็วใช้ได้เลยนะผมเร็วมากเร็วมากเร็วกว่าไอ้ GT 35จริงๆมันเร็วมากคันนี้เร็วกว่า GT 35ผมยอมรับดูดิแม็กทองด้วย แม็กเหลืองเฟี้ยวเฟี้ยว จึงแป้งไปเลย เออ ระวังชนระวังชนแหมเริ่มไม่เป็นชีวิตจริงแล้วผม เบรก ขึ้นฟุตบาทแม่งเลยจบๆถ้ามันไม่เหมือน real life ก็ขอโทษด้วยนะผมพยายามจะเล่นแบบ real life แต่ก็ไม่เป็นสักทีเนาะ มึงจะจอดไหมไฟเขียวมึงก็ไปดิ โอ้โหมึงขับรถได้สุดยอดมากแต่ละคน รวมถึงผมด้วยเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลองรถกันที่สนามบินของเรานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยรีวิวทีหลังแล้วกันนะสนามบินเนี่ย จริงๆอ่ะมันเป็นสนาม ลองรถแหละแต่ว่าผมอยากให้มันเป็นสนามบินด้วยนะมันก็เป็นที่ของผมอ่ะผมจะทำเป็นอะไรก็ได้เนาะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอู่นั่นเอง นี่ เราสามารถเอาขึ้นไปจอดได้นะแต่ผมจะยังไม่จอดนะเฮ้ย เดี๋ยว มึงมาค่ายของอะไรตรงนี้วะ ค่ายของเหรอ เอาก็พี่เป็นคนจ้างผมมาไม่ใช่เหรอ อ๋อว่ะกูจ้างมั้งแต่เดือนที่แล้วนี่ว่ะ พี่ก็อย่าลืมดิอ่ะอุดหนุนหน่อยละกัน อร่อยจริงๆนะน้องขอบคุณมากพี่เป็นไง ต้มซุปผมอร่อยไหมอร่อยมากเลยน้องไปเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่านะ ไป เราจะลองไปเบิร์นยางกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไง อะไร ไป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 เวทควันดำควันดำปี๊ดโอ้โหตอนออกนี่ก็อืดอยู่นะ พอไปเรื่อยอ่ะมันเร็วเนาะดูดิ เจ๋งเจ๋งเจ๋งคันนี้เจ๋งอยู่นะผมชอบ ไปกันเลย บูดโอ้ยจะสุดแล้ว วนกลับ ไปกันเลย ตูด รถก็ใช้ได้นะผมสำหรับเจ้าโจสุดหล่อนะ รถก็ใช้ได้เลย โอ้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 ชนชิหาย ไปเดี๋ยวเราเอาไปอวดเมียกันนะ ไป เดี๋ยวเรา ตัดไปเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เอาเลยมาถึงบ้านแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ได้แหละ โอเค ไปเรียกที่รักก่อนที่รักที่รักผมซื้อรถ ที่รักผมมีอะไรจะบอกผมมาซื้อรถที่รักออกมาหาหน่อย ที่รักออกมาจากบ้านก่อนมาดูรถ อะไรตัวเอง เอ้ยนั่นเอาแล้วนั่นรถกระบะใครอะที่รักเนี่ย ผมมีอะไรจะบอกเนี่ยที่รัก อันเนี้ยเป็นรถของพวกเราสองคนนะที่รักเป็นรถคันใหม่ เพราะว่าไอ้ GT หานั่นน่ะมันมีคนซื้อต่อไปแล้วไง มีคนไปซื้อจากศูนย์ไงรถเราอ่ะเราก็ต้องซื้อรถมือสองคันใหม่นะเฮ้ยตัวเองแล้วตัวเองมีเงินเหรอ มีสิตัวเองเขาลดราคาเหลือแค่150,000เองอุ้ยทำไมตัวเองทำไมเขาขายถูกจังอะ นั่นน่ะสิตัวเองลองขึ้นรถไหมล่ะมา ได้เลยตัวเอง ให้ตัวเองขึ้นรถด้วยอ่ะ โอเคครับผมเราจะพามิวนะลองไปนั่งรถกันนะฮะ ก็เลย โอเคแงมิวเป็นยังไงบ้างรถโอ้ยแอร์ก็เย็นนะตัวเอง แจ่มไปเลยใช่ไหมตัวเอง แจ่มไปเลยได้ไหมที่รัก ใช่เลยตัวเองเนี่ยรถคันเนี้ยเขาว่าดีนะเราสามารถ บรรทุกของบรรทุกอะไรพวกเนี้ยเอาไปส่งได้นะตัวเองเนี่ยอย่างเช่นเราอ่ะ จะพาลูกไปโรงเรียนเราก็พาลูกเนี่ยนั่งแคปข้างหลังก็ได้นะตัวเองเอ้ยเรายังไม่มีลูกไม่ใช่หรอมิวอย่าเพิ่งคิด ขอโทษขอโทษ เนี่ยก็แจ๋วดีนะผม โอเค ไงที่รักบรรยากาศดีไหมต่อไปเราไปปิกนิกด้วยคันนี้กันนะตัวนะที่รัก ได้เลย ได้เลยตัวเอง อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็เจ้าโจก็ได้รถมือสองมาแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเจ้าโจแล้วก็มิวนะฮะ สำหรับวันนี้เจ้าโจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับปู้ ไงที่รักรถแอร์เย็นใช่ไหม ใช่เลยตัวเองรถแอร์เย็นมากโอ้ไฟเขียวไป เดี๋ยวเขาจะพาตัวเองไปว่ายน้ำกันนะ ได้เลยตัวเองไปก่อนครับ อ้าว